ใบเฟิร์นเปิดใจครั้งแรกเผยสถานะนายณภัทรเรียกแฟนได้หรือยัง งานนี้บอกเลยว่าเหล่า เอฟ ซี ต้องยกไม้พายทิ้งทันที หลังจากที่พระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างนายณภัทรออกมาประกาศต่อหน้าสื่อขอสิ้นสุดทางเพื่อน กับนางเอกสาวสุดเจ้าเสน่ห์อย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อยากจะก้าวข้ามเส้นสู่ความสัมพันธ์แบบผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมฝากบอกฝ่ายหญิงว่าผมอยากให้คนคนนี้อยู่ในชีวิตผมไปเรื่อยๆ ผมชอบเขา ผมให้เขารู้แล้วว่า ผมข้ามเส้นความเป็นเพื่อนเขาแล้ว ที่เหลือก็อยู่ที่เขา ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย ล่าสุดวันนี้เองค่ะ สาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกงานอีเวนต์ พร้อมเปิดใจให้สัมภาษณ์สรุปได้ใจความว่า ตอนนี้เป็นความรู้สึกดี รู้สึกพิเศษกับเขามากขึ้น ส่วนสถานะตอนนี้ยังไม่เรียกแฟนถือว่าพัฒนาไปอีก step หนึ่งแล้ว ฝ่ายชายเป็นคนน่ารัก ทั้งเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้ว ทั้งต่อหน้าเธอและต่อหน้าคนรอบข้างมาตลอด ซึ่งก่อนที่นายจะให้สัมภาษณ์เขาก็ได้โทรมาบอกก่อนก็รู้สึกดี แต่ก็ตกเพราะไม่คิดว่าฝ่ายชายจะพูดเรื่องจีบจริงจัง ส่วนเรื่องจะให้อีกฝ่ายเดินหน้าจีบหรือไม่ ขอไปบอกเขาเองดีกว่า ถ้าถามว่าใบเฟิร์นเปิดใจให้นายไหม เจ้าตัวเนี่ยก็ตอบแบบเขินๆว่าอ่ะฮะค่ะ ทั้งนี้เนี่ยสาวใบเฟิร์นเนี่ยก็ยังบอกอีกเลยว่า ไม่ได้กดดันอะไร มันเป็นเรื่องที่ดี อยากค่อยๆรู้จักกันไป ค่อยเป็นค่อยไป มันเพิ่งเริ่ม มันเป็นก้าวแรก มันเป็น step ที่ดี ขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์
ตาเรามันแวววาวเนาะ
ไฟปะคะ
เอาเฟิร์นยังไงอ่ะจริงๆก็คือสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> เออยังไงอะสถานะดีกว่าเฟิร์นตอนนี้ยังไง
คนว่ามันมันก็เป็นอีก step หนึ่งที่ดีค่ะ มันมันเพิ่งเริ่มอะเนาะอืม
ตอนที่นายโทรมาบอกเราว่า เฮ้ย ฉันชอบแกนะอย่างเงี้ย ตอนนั้นคือ
จบเป็นบทละครหนังเลย
ความรู้สึกเราอย่างเงี้ย มันรู้สึกยังไงดากันดา
<laughs> ก็ตกใจค่ะตกใจแล้วก็
เรารู้มาก่อนไหมมีความรู้สึกก่อนไหม
มีมีความสัมผัสได้มาบ้างไหม
อืม
อะไรนะคะ
สัมผัสถึงความรู้สึกแบบมีกลิ่นมาบ้างไหมก่อนหน้านี้
มีกลิ่นกลิ่นอย่างเงี้ยไหม
ก่อนหน้าเนี้ยคือจริงๆเขาดีกับเราอยู่แล้ว เราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าหลังๆก็เขาก็พยายามแบบคุยกับเรามากขึ้นเข้าหาเรามากขึ้น
อืม
แต่ว่าเขาเองก็ไม่เคยพูดอะไรเลยอะค่ะ
แต่รู้แล้วแม้ว่านายแบบแปลกๆทำดีกับเราผิดปกติ
เขาดีอยู่แล้วอะ
คือเสมอต้นเสมอปลายเราเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่า
ใช่
อุ๊ย มันจะพิเศษกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างงี้
ก็รู้สึกว่าเขาเข้ามาเยอะขึ้นนะพูดคุยกันเยอะขึ้นแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยอะจนจนพูดเนี่ยจนโทรมา
ไอ้ที่ดีนี่คือไอ้ที่ดีก็รู้สึกไหมว่าเขากำลังจะจีบเรา
เราก็จริงๆเราแค่รู้สึกดีที่ได้รู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็แบบมันก็ไม่พูดไม่พูดไม่ได้อะ
เฟิร์นรู้ไหมว่าก่อนหน้าเนี้ยแบบเขาไปปรึกษาคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะมาแบบว่าอยากจะสานสัมพันธ์กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพิ่งรู้ตอนเขาโทรมาเล่าให้ฟังแหละค่ะ
อ๋อ
เขาก็มาสารภาพเลยว่าเขาไปปรึกษาพี่หนุ่มใช่
ตอนนั้นเลย
ใช
ไหม
ต่อนตอนที่วางสายจากน้องนายไปเป็นความรู้สึกยังไงเฟิร์นยิ้มหรือว่าแบบงงหรือว่ายังไงตอนนั้น
เออ
ก็ ยังยังค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้วางกันเร็วก็พอเขาพูดอะไรมาเราก็เลยมีโอกาสได้คุยหลายๆอย่างเลยจนแบบเออมันก็มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะมีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยกัน
เออ อ่า อืม เรามองว่าตัวเปิดอย่างพี่หนุ่มอย่างเงี้ยถ้าพี่หนุ่มไม่เป็นแบบพ่อสื่อพ่อชักประกาศให้อย่างเงี้ยมันจะมีวันนี้ไหม
นั่นน่ะสิคะจริงๆคนรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มด้วยไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาสารภาพอะไรอย่างเงี้ยกันเหมือนกัน
แล้วความรู้สึกของเฟิร์นล่ะคะกับนายล่ะ
เออเขาสารภาพออก
ในเมื่อนายเขาแบบเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาความรู้สึกกับเรา
คนทั้งประเทศรู้เลยนะ
มันมากกว่าเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่อยากเสียเราไปเขาอยู่กับเรา
เออเออจำได้แม่นเนอะ
อยากมีเราตลอด
<laughs> ก็ก็เราก็รู้สึกรู้สึกดีค่ะรู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็รู้สึกพิเศษกับเขามานานแล้วหรือว่าเพิ่งไปแบบคลิกคลิกกันช่วงท้ายๆเหมือนกัน
ก็หลังจากที่ได้คุยกันเนี่ยแหละ
อ่าไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามตอนที่เขาโทรมาบอกว่าเขาจะจีบเราเราตอบอะไรเขาไป
หัวเราะจริงๆอย่างที่เขาพูดค่ะเหมือนมันตกใจอ่ะแล้วก็ก็ไม่รู้ว่าทำไมทำอย่างนั้นก็แบบหัวเราะไปก่อนอะไรเงี้ย
ทำไมหัวเราะหัวเราะมันเขินแก้เขินหรือยังไง
ก็ใกล้เคียงค่ะ
อ่าแล้วอย่างนั้นนายให้ฝากให้มาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะพร้อมให้เขาจีบไหมคะ
เออ เออแต่คนถามว่า
หนูจะรับไหมคะถ้าเขาจะจีบแล้วหนูจะรับไหมคะ
ใบเฟิร์นจะ
ฮะ
น้องนายน้องนายฝากมาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะรับไหมคะ
ถ้านายจีบเฟิร์นจะรับไหมจ๊ะ
เปิดทางไหมครับเปิดทางไหม
อ่า อันนี้ ขอไปบอกเขาเองดีกว่าค่ะอยากให้เขาได้ยินจากปาก
อ่าแต่ทางบ้านอยากรู้ไง
ได้ได้ ได้เออ
ทางบ้านอยากรู้ว่าเราเอางี้
ใบเฟิร์นใบเฟิร์นแค่พยักหน้าพอ
เฟิร์นเปิดเฟิร์นเปิดใจให้นายไหม
อื้อหือ
ตลอดตลอดตลอดที่ผ่านมาห้าปีที่รู้จักตั้งแต่เป็นเพื่อนจนจะมาวันนี้มันเปลี่ยนสถานะไปเขาเป็นผู้ชายยังไง
เขา
ข้างหลังข้างหลัง
เขาเป็นคนเขาเป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนดีแล้วก็คือเขาไม่เคยน่ารักแค่กับหนูเขาน่ารักกับเพื่อนๆหนูทุกคนมาตลอดใช
คนรอบตัวเรา
่
อย่างจริงๆคนก็บอกว่าทางมันเปิดตั้งแต่แม่แม่หมูเชียร์ให้จีบแล้วแม่หมูเปิดทางให้แล้วความสนิทสนมเออการแบบว่าแม่แบบเหมือนเปิดโอกาสให้เราแบบเหมือนสนิทกันรู้จักกับแม่ไปมาหาสู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
ซ้อมรดน้ำสังด้วยนะ
ทางสะดวกทุกอย่างมันสะดวกมันเพียบพร้อมไปหมดเลย
ค่ะ
ตอบสิคะ
คำถามยาวมากคำถามถามว่าอะไร
อ่ะตอบรู้สึกยังไงว่าแม่
เออ
ไม่แบบครอบครัว
หมูเขา
แม่หมู
แบบ
open เราตั้งแต่วันแรกที่เขาเจอเราเขาเอ็นดูเราอ่ะ
เออ แม่หมูไฟเขียวอะ
อ๋อ
แม่หมูไฟเขียว
ก็ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เจอแม่อยู่กับแม่
แล้วได้คุยกับแม่ไหมหลังจากนายเขามาแอบประกาศเธอแล้วอุ้ยบีบฉันทำไม
เออได้คุยค่ะก็โทรคุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วแม่ว่าไง
ไม่บอกหรอก
แต่ว่าก็คุยกับแม่แล้วถูกไหมหลังเป็นข่าว
คุยกับแม่แล้วคุยกับแม่แล้ว
งานนี้ก็ต้องบอกว่าสาวใบเฟิร์นเนี่ยเขินมากๆเลยทีเดียวค่ะเมื่อถามถึงว่าสถานะของนายณภัทรตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแน่นอนว่าสาวใบเฟิร์นเนี่ยก็ได้เปิดใจให้กับนายณภัทรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะด้วยการตอบแบบว่าอ่าฮะค่ะนั่นเองค่ะคือไม่ได้ตอบอะไรมากมายเลยทีเดียวค่ะแต่จะให้ฝ่ายชายนั้นเดินหน้าจีบหรือไม่เจ้าตัวเนี่ยก็เลยออกตัวขอบอกก่อนไว้เลยว่าขอไปบอกนายณภัทรเองนั่นเองค่ะงานนี้ก็ต้องบอกว่าแฟนๆเนี่ยก็รุ้นกันสุดๆเลยทีเดียวค่ะแน่นอนว่าสาวใบเฟิร์นเนี่ยออกมาตอบแล้วนะคะคุณผู้ชมยังไงนะเบลมาดามเม้าท์นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนายณภัทรด้วยนะคะหวังว่า จะมีข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามคู่นี้ด้วยนะคะว่าคู่นี้เนี่ยจะไปต่อกันอย่างไรจะยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ